โอ้โห คุณคะ เรื่องนี้มันช่างน่าตื่นเต้นและน่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า วันนี้เลยค่ะ วันที่ Miss Universe Cambodia สองพันยี่สิบห้า เขามีกำหนดการจะต้องบินมาที่ประเทศไทย เพื่อเตรียมตัวเข้ากองประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมคะ แต่แล้วก็เกิดเรื่องให้ใจหายใจคว่ำกันทั้งวงการเลยค่ะ จู่ๆ ทางเพจนางงามหลักของกัมพูชาเขาก็ประโคมข่าวใหญ่ บริษัทที่ถือลิขสิทธิ์และบริหาร Miss Universe Cambodia ที่ชื่อว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า เนี่ย เขาออกประกาศแถลงการฉบับสำคัญ ชนิดที่ว่าสะบัดร้อนสะบัดหนาวทำเอาแฟนนางงามงงกันเป็นแถบๆเลยค่ะ เนื้อหาในประกาศนั้น โอ้โห อ่านแล้วต้องขยี้ตาเลยค่ะ เขาบอกว่าบริษัทขอไม่รับผิดชอบใด ๆ ทั้งสิ้น กับการเดินทางมาประกวดที่ประเทศไทยของน้องฟียาต้าค่ะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด เขาประกาศเหมือนจะลอยแพกันดื้อๆอย่างนี้เลย เรื่องราวมันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนค่ะ ในประกาศเขาเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ย บริษัทพยายามติดต่อน้องฟียาต้าหลายครั้งหลายคราเลยนะคะ เพื่อที่จะนัดหมายมาพูดคุยหารือเรื่องการเตรียมตัวมาประกวดที่ไทยนี่แหละค่ะ แต่ทางบริษัทเขาอ้างว่า น้องฟียาต้านก็สิคะ ปฏิเสธที่จะเข้าประชุมด้วย อุ๊ย ตรงนี้ก็แรงอยู่นะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ แต่นั่นยังไม่พีคเท่าไหร่ค่ะ เหตุผลหลักจริง ๆ ที่เขาอ้างในการไม่สนับสนุนให้น้องมาไทย มันน่าตกใจยิ่งกว่า บริษัทบอกว่าเขากังวลเรื่องความปลอดภัยและความมั่นคงของน้องฟียาต้ามาก ๆ เลยค่ะ เขาใช้คำว่าสถานการณ์ของทั้งสองประเทศ กัมพูชาไทย ยังไม่กลับสู่ภาวะปกติ โอ้ พวกเราที่อยู่ไทยก็แอบงงนะคะว่า มันมีสถานการณ์อะไรไม่ปกติกันนะ เขากลัวไปถึงขั้นว่า ถ้าส่งน้องมาที่ไทยอาจจะเกิดความเสี่ยง หรือส่งผลกระทบอะไรที่ไม่ดีต่อทั้งสองประเทศได้ บริษัทก็เลยขอ save ตัวเองไว้ก่อนเลยค่ะ ออกตัวแรงๆว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น บริษัทไม่เกี่ยวนะ ไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะ แล้วทางออกที่บริษัทเสนอคืออะไรทราบไหมคะ เขาจะดองน้องไว้ค่ะ ใช่ค่ะ เขาอยากจะเก็บน้องฟิยาต้าเอาไว้ ไม่ให้มาประกวดปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไทย แต่จะส่งน้องไปประกวดในปี สองพันยี่สิบหก ที่ปัวโตริโก ที่จะเป็นเจ้าภาพปีถัดไปเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เขายังยื่นคำขาดมาเลยค่ะว่า ถ้าน้องฟิยาต้ายังดึงดันจะมาประกวดที่ไทยปีนี้ให้ได้ก็มาเลย แต่น้องต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ย้ำว่าทั้งหมดจริง ๆ นะคะ และกองประกวดกัมพูชาจะไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่ว่าจะค่าใช้จ่าย หรือความปลอดภัยของน้องก็ตาม โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกใจหายแทนเลยนะคะ ทีนี้พอหันไปดูฝั่งแฟนนางงามกัมพูชา คุณคิดว่าเขาจะว่ายังไงคะ เขาจะโกรธกองประกวดไหม เปล่าเลยค่ะ แฟนนางงามที่นั่นส่วนใหญ่เลย เห็นด้วยกับการตัดสินใจของกองประกวดค่ะ พวกเขาสนับสนุนให้น้องรอไปปี สองพันยี่สิบหก ที่โปโตริโก เหตุผลของแฟนๆ ก็น่าสนใจมากค่ะ หนึ่ง เขาบอกว่าน้องจะปลอดภัยจากไทย แหม คำนี้มันช่างบาดใจคนไทยอย่างเราจังเลยนะคะ เขาวิเคราะห์กันเป็นฉากๆเลยค่ะว่า การประกวดฝั่งทวีปอเมริกา ที่ปัวโตริโก หรือเม็กซิโก ที่คุณราอูลดูแล มันแยกส่วนกับการบริหารของ เจ เอ็น เค หรือ Legacy ในฝั่งเอเชีย และนี่คือประเด็นเด็ดค่ะ แฟนๆ กัมพูชาเขาเชื่อกันอย่างแรงกล้าว่า ถ้าไปประกวดที่ปัวโตริโก โอกาสเข้ารอบลึกมันง่ายกว่ามาที่ไทย เขามองไกลถึงขั้นว่า เผลอๆ อาจจะมงลงเลยก็ได้นะ โอ้โห เขามั่นใจกันขนาดนั้นเลย ตอนนี้ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่น้องฟียาต้าคนเดียวเลยค่ะ ว่าน้องจะตัดสินใจยังไง จะยอมถอนตัวตามที่กองประกวดต้องการเพื่อรอไปปีหน้า หรือจะสู้สุดใจ ควักกระเป๋าตัวเองซื้อตั๋วเครื่องบิน บินมาไทยแบบฉายเดี่ยว โดยไม่มีพี่เลี้ยงและกองประกวดสนับสนุน โอ้ย ลุ้นจนตัวเกร็งเลยค่ะ มันคือดราม่านางงามที่เข้มข้นและน่าติดตามจริงๆค่ะ พอได้ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆแล้ว ต้องบอกว่าบรรยากาศในนั้นร้อนแรงและดุเดือดมากๆเลยค่ะ ความคิดเห็นหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากจริงๆ เริ่มต้นมาก็มีคนเข้ามาแสดงความรู้สึกกันหลากหลายเลยค่ะ มีท่านหนึ่งเหมือนจะสงสารเบาๆว่า นั่งร้องไห้กับลุคบุ๊กค่ะ เหมือนจะสื่อว่าผิดหวังหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่แสดงความเห็นแรงทีเดียวค่ะ โดยบอกว่าช่อดอกไม้เหมือนดอกไม้จันทร์มาก ซึ่งเป็นคำที่ค่อนข้างแรงและไม่เป็นมงคลเลยค่ะ หลังจากนั้นความคิดเห็นอื่นๆก็ตามมาอย่างล้นหลามเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะไปในทิศทางที่ไม่เชื่อเหตุผลที่ทางกัมพูชาแถลงออกมาเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า คนไทยเขาแยกแยะได้ ไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะไม่ปลอดภัย หรือจะมีใครไปทำอะไรไม่ดี บางท่านถึงกับพูดในเชิงตลกร้าย แต่ก็แอบแฝงความรู้สึกไม่พอใจนะคะ ว่าไม่ต้องกลัว ประเทศไทยมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ ซึ่งเป็นการเปรียบเปรยที่แรงมากค่ะ มีคนหนึ่งก็บอกว่า กลัวโดนดักตบหรอ ซึ่งคนอื่นๆก็มาตอบว่า คนไทยไม่ทำแบบนั้นหรอก ประเด็นที่คนส่วนใหญ่สงสัยและพูดถึงมากที่สุดก็คือเรื่องงบประมาณค่ะ หลายคนฟันธงเลยว่าเหตุผลที่แท้จริงที่ไม่อยากมาคือ ไม่มีเงินส่ง หรือหาสปอนเซอร์ไม่ได้มากกว่า ก็เลยเอาเรื่องความไม่สงบมาเป็นข้ออ้าง บางคนก็มองว่าทั้งหมดนี้เป็นการสร้างซีนหรือการแสดงละครค่ะ บอกว่าจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่แล้ว แค่รอจังหวะประกาศถอนตัวให้ตัวเองเป็นที่พูดถึงเฉยๆ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมาก คือเรื่องที่แฟนนางงามกัมพูชาบอกว่า ไปปี สองพันยี่สิบหก ที่ปัวโตริโก เผลอเผลอมง อาจจะชนะ โอ้โห คุณคะ ประโยคนี้โดนถล่มทลายเลยค่ะ คนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากว่า มั่นใจมาก บางก็ประชดว่า มงที่ สิบแปดเหรอ หรือบางคนก็แช่งเลยว่า มงแท่งมง หลายคนบอกว่าสภาพแบบนี้ ซึ่งเป็นการวิจารณ์รูปลักษณ์นะคะ ต่อให้ประกวดอีกกี่ปี ก็ไม่มีทางได้มงหรอก บางคนก็เปรียบเทียบว่าแม่ค้าส้มตำในไทยยังสวยกว่าก็มีค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแสดงความคิดเห็นในเชิง ดีแล้วที่ไม่มาเยอะมาก เช่น ดีแล้วไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเหยียบแผ่นดินไทย ไม่มาก็ไม่วุ่นวาย มาก็เปลืองงบ หรือมาก็ตกรอบแรกอยู่ดีค่ะ มีบางส่วนที่ค่อนข้างกังวลเรื่องการเคลมวัฒนธรรมด้วยนะคะ บอกว่าที่กลัวน่ะกลัวจะต้องใส่ชุดไทยที่เป็นของคนไทยหรือเปล่า สรุปคือบรรยากาศเต็มไปด้วยความไม่เชื่อถือ ส่วนใหญ่รู้สึกว่าเหตุผลเรื่องความปลอดภัยนั้นฟังไม่ขึ้น และพากันถล่มประเด็นเรื่องเผลอเผลอมงกันอย่างหนักหน่วงเลยค่ะ
โอ้ คุณคะ พอได้ไปอ่านความคิดเห็นจากฝั่งกัมพูชาแล้ว เรื่องราวมันพลิกไปอีกทางเลยค่ะ มันมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยค่ะ แฟนนางงามฝั่งกัมพูชา เขาไม่ได้เห็นด้วยกับแถลงการณ์ของกองประกวดเลยนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งที่ยาวมากๆเลยค่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นคนในทีมงานของน้องฟิยาต้าเองเลย เขาออกมาเล่าแบบอัดอั้นตันใจ และตั้งคำถามอย่างเผ็ดร้อนเลยค่ะ เขาเริ่มต้นด้วยการบอกว่า การส่งชื่อผู้เข้าประกวด Miss Universe เนี่ย มันส่งได้แค่ครั้งเดียว และทางกองประกวดใหญ่ Miss Universe เขาก็ได้ยืนยันรับรองแล้วว่า น้องฟิยาตาคือตัวแทนอย่างเป็นทางการของกัมพูชา แล้วจู่ๆ บริษัท หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า เขาเรียกกันว่าเจ้าของเก้า จะมาสกัดกั้นการเดินทางของน้อง แค่วันเดียวก่อนที่น้องจะต้องบิน เขาตั้งคำถามอย่างหนักเลยค่ะว่า ใครจะรับผิดชอบ การกระทำแบบนี้มันคือการทำลายอนาคตของน้องเลยนะคะ น้องเขาชนะการประกวดมาด้วยความสามารถของตัวเองแท้ๆ ทำไมเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวของผู้จัดการสองคน ต้องมาทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้มงกุฎมาอย่างสุจริตด้วย ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นเขาเล่าว่า ในฐานะทีมงานเนี่ย พวกเขาต้องเร่งเตรียมของทุกอย่างกันอย่างหนักภายในเวลาแค่สองสัปดาห์กว่าๆเท่านั้น และประเด็นที่สำคัญที่สุดคือ น้องฟียาต้าต้องใช้เงินส่วนตัวของตัวเองนะคะ ทั้งเงิน ทั้งเวลา ทั้งหัวใจของน้องเองทั้งนั้น แล้วพอมาโดนสกัดกั้นแบบนี้ ใครจะมาชดใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่น้องจ่ายไปแล้ว เขายังเปิดเผยอีกประเด็นที่น่าสงสัยมากๆเลยค่ะว่า ตั้งแต่น้องชนะจนจะบินอยู่แล้วเนี่ย บริษัทไม่เคยเรียกน้องไปพูดคุยหรือเซ็นสัญญาอะไรเลย เพิ่งจะมาติดต่อหาเรื่องสัญญาก่อนบินแค่ สอง วัน เขาถามเลยค่ะว่า คุณมีเจตนาอะไรกันแน่ แล้วไหนล่ะรางวัลสำหรับผู้ชนะ เขายืนยันเสียงแข็งเลยค่ะว่า น้องยังไม่ได้รับอะไรเลย พออ่านคอมเมนต์นี้จบนะคะ คอมเมนต์อื่น ๆ ที่ตามมานี่คือ โอ้โห แฟนนางงามกัมพูชาส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อแถลงการณ์ของบริษัทนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ เขาเข้าไปจับผิดกันเยอะมากเลยค่ะว่าเพจของบริษัท หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า เนี่ย มันเพิ่งสร้างเมื่อคืนนี่เอง บางคนแคปหน้าจอมาเลยว่า มีคนติดตามแค่ สี่สิบสาม คน ห้าสิบถึงหกสิบ คน เขาเลยมองว่านี่มันเพจปลอมหรือเพจผีหรือเปล่า บริษัทอะไรมีคนตามแค่นี้ บริษัททางการที่ไหน เขามีผู้ติดตามไม่ถึงร้อยคน สร้างเพจปุ๊บก็มาร้ายใส่เขาทันทีเลย เขาพูดกันแบบนี้เลยค่ะ หลายคนเลยค่ะ เขาพุ่งเป้าไปที่เรื่องความอิจฉา เขาพูดกันทำนองว่า โกรธที่ลูกตัวเอง หมายถึงว่าเจ้าของบริษัทอาจจะมีคนที่อยากให้ชนะ แต่ไม่ใช่น้องฟิยาต้า แบบนี้หรอ เขาบอกว่านี่คือการสกัดดาวรุ่ง กลัวว่าฟิยาต้าจะไปได้ดี หรือว่ากลัวว่าฟิยาต้าจะไปได้มงกุฎ ก็เลยพยายามขัดขวาง บางคนก็ใช้คำแรงเลยนะคะว่า โชว์หางจิ้งจอกออกมาแล้ว หรือใจดำเหมือนสีผิวก็มีค่ะ ในขณะเดียวกัน แรงสนับสนุนที่ส่งไปให้น้องฟิยาต้านี่คือท่วมท้นเลยค่ะ มีคนหนึ่งเขียนให้กำลังใจน้องแบบปลุกใจมากๆ บอกว่า ความลำบากมักจะมาหาคนที่เคยผ่านความลำบากมาแล้ว เหมือนว่าน้องสู้ชีวิตมา แล้วเขาก็บอกให้น้องจงไปชูธงชาติกัมพูชาอย่างภาคภูมิใจ บนแผ่นดิน เขาใช้คำที่ไม่สุภาพเรียกประเทศไทยค่ะ ด้วยความกล้าหาญเขาบอกว่ารักพลังงานแบบนี้ จงเข้มแข็งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง ส่วนเรื่องความปลอดภัยที่บริษัทอ้าง คนส่วนใหญ่ก็ไม่ซื้อเลยค่ะ เขาบอกว่าทาง Miss Universe เขาก็ดูแลความปลอดภัยดีอยู่แล้ว น้องเขาก็คงไม่เดินออกไปนอกโซนประกวดหรอก หรือมีคนบอกว่ารัฐบาลกัมพูชาไทย เขาก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก เขาบอกให้บริษัทหุบปากไป แล้วให้ทางกองประกวดใหญ่เขาจัดการเอง แต่มันก็มีเสียงที่เห็นต่างอยู่นิดหน่อยนะคะ มีท่านหนึ่งบอกว่าแฟนๆ ควรรับฟังบริษัทนะ เขาเป็นห่วงความปลอดภัยจริงๆ ทำไมถึงอยากไปประเทศที่ไม่ให้คุณค่าเราล่ะ ถ้าเกิดปัญหาขึ้น คิดว่าคนไทยจะยอมรับผิดหรอ แต่เสียงนี้เป็นส่วนน้อยมากๆค่ะ โดยรวมคือฝั่งกัมพูชาตอนนี้เขาอยู่ข้างน้องฟิยาต้ากันหมดเลย เขาเชื่อว่าน้องโดนกลั่นแกล้ง โดนอิจฉา และกำลังสู้ด้วยตัวเอง เรื่องราวมันดราม่าซับซ้อนในประเทศเขาอย่างหนักเลยค่ะ